นี่มันไม่คุยกับเรา อันนี้แม่ใหม่อ่ะ
โอ้ยดูสิแล้วที่ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะก็อย่างว่าหรอกครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากแต่ฉันน่ะบีเริงชัยอยู่คนเดียวเนี่ยก็ดีใจโถมไปแล้วเนาะ
สวัสดี
อยู่กับคนรักกันสิ ชอบกันนะ
แม่ โอ้เดินจังเลยเดี๋ยวก็เชือกเกี่ยวคอก็ละ
ใครเนี่ย โอ้ยดูแต่งตัวสินะรูปร่างโอ้ยมองแค่แต่ตีนจดหัวหัวจดตีน ไม่ต่ำอะไรกับพวกขี้ข้าชัดๆ
แต่อันนี้หนูก็มองมึงแล้วนะฮะ ว่าหน้าตีนจดหัวหัวจดตีน ไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆ เมียงู
ไอ้บ้า
อะไร
ฉันไม่ใช่เมียงูเว้ย
แล้วอะไรเป็นไร
ฉันนี่พวงระยะเป็นถึงเมียประธานเนี่ย
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
โอ้โหงูเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเหรอฮะ
ไม่รู้
แน่ เมียประธานเนี่ยจะบอกให้นะเขาหมายถึงว่าถ้าทหารคนใดเนี่ยเขาไปออกศึกแล้วเขานำชัยชนะกลับมาเจ้าเนี่ยเขาก็จะให้รางวัลอย่างเช่นฉันไงมอบเมียให้ก็เป็นเมียประธานไงเล่า
อ๋อ ก็เป็นมันก็เมียแจกเมียแถมมาแหละมากระฝาลิโพมากระฝากระทิงแดงมากระฝาM150ก็ดูหน้าดิเป็นสบู่นกนางนวลแล้วเนี่ย
อ๋อ
อะไร
ว่ากูเหรอ
ทำไม
ไอ้บ้า
อ้าวอีบวม
ไอ้ส้วม
ทำไม อ้าวอีส้น
ไอ้หน้าย่น
อ้าวอีตูดยาน ทำไม
ไอ้หน้าด้าน
อ้าวอีขวาฉะ ทำไม
ไอ้ไรยาว
โอ้ยอีจำบ้า ทำไมอะ
ไอ้หน้าหมา
อ้าวอีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อ้าวอีหูเบี้ยว
ไอ้หน้า หมี
อี แย่
อะไร
อย่าทะลึ่งนะไม่ชอบ
ใครทะลึ่ง
คนนี้ทะลึ่ง
นี่มึงต่างหากกันมึงทะลึ่งลิเกนี่ระดับศรรามน้ำเพชรมึงจะมาหยาบคายไม่ได้นะ
หนูไม่ได้พูดซะหน่อย
ทำไม
หนูไม่ได้พูดนะ
มึงอย่าปากนี่มึงเก่งมากเหรอ
ทำไมเหรอ
ฮะคนอย่างกูนี่ด่า
ทำไม
2 วัน 7 วันนี่
เอามาดิ
อาเต้คนอย่างมึงเนี่ยไอ้หน้าหมา
อ้าวอีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้าหมี
อี เบี้ยวว้า อีเบี้ยวอีเบี้ยว โอ้
ไอ้นี่ต้องใช้ลงไม้
ไม่ครับมีอะไรครับ
น้อง
โอ้ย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  เอ้
โห
มา
โหมึงแน่เหรอฮะ
มาดิ มาดิ อุ้ย
เอาเจ๊
ไม่เอา
มึงไม่แน่เหรอ
ไม่ได้
เอาเจ๊เอาเจ๊
ไม่ใช่แนวนี้ ไม่ชอบ
ไม่ชอบแนวนี้
เดี๋ยวมันดูไม่สุภาพ
ดูไม่สุภาพทำไมแม้ทำเป็น innocent อย่างมึงไงมาได้มึงนะฮะไอ้เด็กอโปโล
โอ้ยมันเจ็บไหมนี่
ไอ้เหี้ยผายนำซิ้วเลยอ่ะ
แปะ
มึง
โอ้ย เรื่องของมึง มึงนะ
เอาเจ๊
มึงนะ นี่ต้องสั่งสอน
เอาเจ๊มึงจะทำอะไรกู
โน่ยไอ้ลัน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 โน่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 วัด
ฮะ ปิ้ว
เดี๋ยวก่อนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ โวยวายอะไรฮะภรรยา เกิดอะไรบอกพี่มาสิ
นี่วายอะไรล่ะคะ ว่าโพลยาเนี่ยมาบ้านคุณพี่เป็นครั้งแรกตายแล้วไม่เจอเด็กบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อุ้ยพ่อแม่ไม่มีปู่ย่าตาสอนนะมั้งพ่อแม่ก็สั่งสอนนะไม่มีมารยาทซะเลยถ้าแขกมาถึงที่บ้านเนี่ยพูดจาให้ไม่ดีก็ไม่ได้อุ้ยดูสิมาพูดอะไรก็ไม่รู้ละค่ะ แล้ว
เดี๋ยวพี่มานะ
เดี๋ยว
โอเคครับ
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ เอาล่ะตัวปะล่ะตัวปะล่ะเอาดิเอาดิมาเปิดดิเปิดก่อนดิเอาดิเอาดิเอาดิทำไมอ่ะ
ดิ
เอา
ทำไมอ่ะโอ้โห เหยียบตีนเลยทำไมอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไอ้นู่นเลยคะ
เด็กคนนี้น่ะเหรอ
อุ้ยแต่ละเลวไอเด็กควาย
เฮ้ย อ้าว
ปากไม่ดีมากเลยค่ะรู้เลยนี่พ่อแม่มันนะคงไม่สอน
ลูกชายพี่เองแหละ เขาเป็นลูกชายพี่เอง
ฮะ
ชื่อว่าตุ้มมง
โอ้โห
พี่ลืมบอกไปขอโทษทีนะ
แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยลุงมงเขาก็มีความน่ารักอยู่นะคะ น่ารักมากเลยเนาะดูสิโบเนี่ยเขาติดด้วยเนาะสงสัยยังไม่โกนผมจุก
อืม
อุ้ยผมไฟนี่ไงโอ้ยเดี๋ยวแม่ซื้อโบให้ใหญ่ๆนะลูกนะ
อืม อืม อืมแล้วแต่แปะ
น่ารักที่สุดเลยนะ
แล้วแต่อาซิมเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะที่โวยวายเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันฮะระยะยังไงหายโกรธแล้วใช่ไหมถ้าหายโกรธแล้วก็ไปเข้าวัด
ไม่ค่ะ มันมากขนาดนั้นอ่ะมันมีมากกว่านี้
มีอะไรเนี่ยก็บอกพี่มาสิพี่จะได้จัดการต้องมองเขาทำอะไร
ก็ไอ้น้องตุ้มงงอ่ะ มันมาทำร้ายอ่ะโดยการมันมาจับนมพวงระยะนะคะ
ตุ้มมง ทำไมทำแบบนี้ ฮะเสียมารยาทใหญ่แล้ว
ไม่ พ่อ
พ่อบอกตุ้มงแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าเสียมารยาทกับแม่เขา
แหม
และที่แม่เขาพูดมามันจริงหรือเปล่า
มันลุงมงไม่ได้เอาไปไหนนี่ลุงมงก็ไว้ที่เก่าอ่ะ
ตุ้มง ทะลึ่งใหญ่นะ อย่ามาพูดจาแบบนี้นะพ่อไม่ชอบ
โอ้แค่นี้เอง
ตุ้มง
เฮ้ยอะไร
อะไร
อย่าดูถูกมากเลยนะ
มันแค่นี้เองเหรอ ทั้งหมดนะ
หัวนม
โอ้ยโอ้ย
ทะลึ่งนะพ่ออย่าทะลึ่งดิไม่ชอบ
ตุ้มง
กูจะอายว่ะเนี่ย
พ่อบอกตุ้มงแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปก้าวร้าวแม่เขาแต่ตุ้มงก็ไม่เชื่อพ่อยังก่อเรื่องอีก ฟังพ่อไว้เลยนะตั้งแต่วันนี้ไป อย่าก่อเรื่องในบ้านอีกถ้าหากว่ามีอีกครั้งหนึ่งเราต้องได้เห็นดีกันแน่นอน เลี้ยงน้องด้วย ไปเถอะสุริยะเข้าพักเถอะ
ใครแกล้ง ใครแกล้งน้อง ใครแกล้งน้อง